จ้า แม่พามาเบิ่งบักสีดาเนาะจ้า ฝรั่งกิมจู หน่วยใหญ่แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่จ้า ใกล้สิได้ขายแล้วเนาะจ้าเนาะ ของแม่แก้วเนาะ อันนี้ห่อรุ่นแรกเนาะจ้า ห่อรุ่นแรก หน่วยงามจ้า หน่วยงาม นี่ นี่จ้า นี่จ้า นี่ นี่ ใหญ่ส่ำนี้แล้วจ้า ก็สิได้ขายแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือห่อก่อนเนาะจ้าเนาะ ห่อก่อน นี่จ้า นี่ หน่วยบักสีดาแม่ งามบ่จ้า งามบ่ พาไปเบิ่งน้อยหน่า แล้วก็พามาเบิ่งฝรั่งนะจ้า ฝรั่งกิมจูเนาะ ที่ห่อไว้ นี่จ้า นี่หน่วยนี่ นี่รุ่นเดียวกันก็มีหลายนะจ้า นี่งาน จริงเนี่ย นี่จ้า นี่ นี่ สวย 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 นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ก็ใช่ กำลังใหญ่เนาะจ้า กำลังใหญ่เนาะ พามาเบิ่งต้นนี้เนาะจ้า รุ่นเดียวกันเนาะจ้าเนาะ ห่อได้หลายเนาะจ้า ห่อได้หลายแล้ว รุ่นเดียวกันเนาะจ้า นี่จ้า นี่จ้า มีอีกคู่หนึ่งเนาะ ถืกแดดเนาะจ้า ถืกแดด นี่จ้า นี่หน่วยงามบ่จ้า สวย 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 สวยจังเลย นี่ อันนี้คือสามหน่วยติดกันเนาะจ้า จั่งซี้ก็มีเนาะจ้า อันนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด บ่ทันแก่ดีเนาะ ห่อรุ่น ห่อซุมื้อจ้า อันใดห่อก่อนก็ใหญ่ก่อน นี่จ้า มื้อนี้ก็สวยแล้วเนาะจ้า แม่ห่อฝรั่งก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้า นี่จ้า อันนี้ก็ท่อหน่วยไข่ มีไปเรื่อยๆล่ะจ้า ต้นจั่งซี้ก็ห่อ ห่อก่อนก็มี ห่อรุ่นก็มีเนาะจ้า นี่ หน่วยใหญ่แล้วก็มีต้น นี่จ้า นี่จ้า รุ่นนี้ก็หลายอยู่จ้า สิได้ขายอยู่ดอก ใกล้สิได้ขายแล้ว จ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ แม่พามาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า รวยๆ จ้า